พามาเอาว่าวลงตอนเช้าเด้อครับ จุฬาเมตรห้าสิบเมตรหกสิบไทยเห็นบ่ครับสนูดังคอยแห้งแต่ว่ามันขึ้นดังแห้งอยู่เด้ตอนลมหมด
แม่นดังอยู่ตอนมีลมอะบ่ได้ยินเลย
มันขึ้นลมแห้งคัก
แม่น
ว่ามันพายุ
แต่ว่าพอลมหายดังโอ้ย
ดังแห้งอยู่เด้
เออ
จน
แต่ว่าโอ้ลมมาคัก
มันบ่ดังมันเบาลมแหม
เออ
แต่พอลมคอยเริ่มคอยจั่งได้ยิน
ผมนอนหน้าบ้านเดี๋ยวมื้อคืน
เออ
ถ้าเบิ่งว่าว
กูนอนเล่นอยู่หน้าบ้านล่ะถ้าฟังว่ามันของบักแจ๊กค้างอยู่ปลายกกไม้ต้นต่ำอยู่พี้ล่ะนี่ล่ะต้นส่ำนี้ล่ะ
บ่
ส่ำต้นแต้นี่
เอ้าหัวหน้าหนุ่มนำมาไสวะ <laughs>
ถ่ายคนสาวนำเลยว่า
เออ
ปกติบ่เบิ่งผู้สาวว่าว
<laughs>
สาวปานลูกโป่งแท้เดี๋ยวนี้สั่นโพดอีพ่อ
บาดมันยาวมันนั่นติวะ
ห่วย
มันลงอยู่
ปวดมันยาว
<coughs> ไอ้หนุ่มไอ้ได้หยังไปกินเนี่ย
โอ้ยมันลงอยู่บ่
บอกบวชมันนั่นจ่ายเงินมึงแล้วว่าฟ้องคาว่าว
หักแล้วก็เลียนแนวใด
โอ้
ปีกให้แหน่เด้อครับพะนะ
เอาก็ขอเพิ่มตัว
พวกเฮ็ดว่าวให้แหน่ห้าเมตรพะนะ
เออ
เสาไฟนี่ล่ะข้อยว่า
ปาดห้าเมตรปาดห้าเมตรจิมันคิดได้ยังไงวะ <laughs> อ่า อ้าว เออว่าบัดซ้ำนี่ดังดีวะ เอาเสียบหัวเด้อพวง อ๋อ เออว่ะ
นี่เด้อครับ จุฬาผม ตัวต้นแบบ กะ เท่าที่เฮ็ดไปปีนี้ ลำนี้ขี้ร้ายกว่าหมู่ ร้างกว่าหมู่ <laughs> แต่ว่าอยู่ลมดีกว่าหมู่เด้อครับ เบิ่งเด้อครับ ปีกบิดเลยเด้อครับ ถูกลมแรง นี่บิดเลย อ่อนไปเลย อ่อนแบบสามเหลี่ยมไปเลย บิด ไม้บิดเนาะครับ นี่ บิดไปเลย ไม้ผมบ่ได้เหลากลมเนาะ มันก็เลยบิดจั่งซี้ <coughs> ปีกบนก็บิด <laughs> แต่ผมสิบ่อันนั้นเด้อครับ สิบ่หยอดกาว ให้มันมีโอกาสบิดจั่งซี้ครับ ครับ สนูก็ใบพลาสติก โหยหวน ลมแรงบ่ดังเลยครับ สนูเลาอันนี้ เบาลมครับ เดี๋ยวสิแก้สนูอยู่ครับ มื้อคืนดังยาก ถูกลมแรงบ่ดัง ครับผม ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ